บ่ได้เลย เขาฟังขึ้นได้นี่ยอมอ่ะ
โอ้ นะทีมชาตินั้นขึ้นได้อยู่
ก็หันหมู
แห้งๆอย่างนี้เนอะ
ก็หันหมูให้ตู้เขาก็ยังให้ตู้นะ
เออโต๊ะขึ้นได้
เนนยังขึ้นได้อยู่อ่ะ
เน้นขึ้นได้โอ้อันนั้นเป็นแข็งแล้ว เอาเถอะวันแข่งนี้ จุ่งล่นอย่างเดียวมวยเหลือ
โอเคพี่ ย่อยเนาะ ข้างหน้ามันเหินแล้วมันมาเอาแล้วแหละ
ครับ
มันท้าทายเลย
โอ้แน่นอน เรื่องความท้าทายนี่แบบ ม่วน
ต้องมาลองหลายๆรอบด้วยนะ ถ้ามันไม่มีโอเคเนาะ ตั้งเกินเลย
เอ๊ะโมมันถึงม่วนอุปสรรคเอ๊ะม่วน แข่งเหรอ มันต้องท้าทาย
แต่มันตั้งนี่มันน่าขึ้นเลย
อ๋อ ซ้อมหลายๆเตื้อนี่ให้ได้อยู่
ได้ดิได้
แต่อย่างว่าในวันแข่งมันแล้วแต่จังหวะแฮม ถ้ามีใครบ้างนี่นะ
แม่ถ้ามีคนบ้างกับตัวข้าวเนาะ
ครับ อย่างตรงเนี้ยมันเป็นห้องเนี่ยขึ้นยากเหมือนกันนั่นน่ะ ต้องเลี้ยงตัวในห้องเนี่ย แต่ปั่นในนี่มันถึงม่วนแดด แดดฮ้อนๆนี่บอกหูเรื่องเลยอะ <laughs> อันนี้เตี้ยงนะ <laughs>
เนี่ยเนาะ ได้ค่ะ
นี่ถ้ามืดฟ้ามืดฝนแหมเพราะ โอ้ลงนี่นะลงห้องตัววีเนี่ยซ้ำเตือนยากนะหัวมันถ้าเลี้ยงตัวบดอยู่ในห้องนะมันแผลบตั้งข้างนี่ก้นเลยอะ ไอ้ เกือบหมดอ่ะ ไอ้ สนามนี้ถึงแม้ว่าไผ่จะเคยปั่นเมื่อรอบที่แล้วนะถ้ามาซ้อมนะ
โอ้โหเลย
มันจังหวะ มันจะเปลี่ยนจังหวะเปลี่ยนเกียร์ยาก
ออกมาซ้อมขาเนี่ย
โอ้ย โอ้ย ไม่รอด <laughs> ส่งบัตตัน เปลี่ยนเกียร์บัตตัน เสียวดอบเอาหัก โอ้แต่นะ ผมมาซ้อมนี่นะ เปลี่ยนเกียร์บัตตันนี่เรียบร้อย
เราพูดต้องเปลี่ยนเกียร์แล้วก็ส่งแล้วนะ
ใช่มันต้องเปลี่ยนตั้งแต่หูต้องหูอ่ะมาถึงตรงนี้ต้องเปลี่ยนตั้งแต่ปูนอ่ะก่อนลงมา ไหลลงไหลลงกับฝั่ง ถ้ามาเปลี่ยนกลางนี่ไม่ได้
นี่กันนะ
เล้าใจทั้งไปและมา
แม่ง เข้าใจไหม
โอ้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  โอ้พะแรดมาหินมาเฮ้ย พะแรดอันเลี่ยมมาหินนี่ ถ้าเข้าห้องมันก็รอด พะแรดก็คือต้องโดด อ๋อ
สบายเลย
แข่งนี่มันหมอนะ
แต่ว่ามีคนดอย
<laughs> โอ้สุดยอด
ต้องปิดมันซ้อมเลยดิ
รอบขาอย่างเดียว
แม่เนี่ย รอบขาเอวโคตรหน้าเลยดีนะ
นะ ข้อแข็งๆหน่อย
ต้องมาแก้การสอนแล้วไง
อ่ะฮะ การสอนท่านเพื่อไว้ว่าเตรียมแหงไว้จุงด้วยเพราะว่ามันเวลาแข่งอ่ะ
มันโคนมันแน่นอน
หน้าขึ้นบอด การหนึ่งมันต้องจุงไล่ตัวกันหมดอ่ะ
มันต้องตีแน่นอนนะพี่เนาะ
ครับ
เตรียมตัว
คือถ้าตัวกันไหมนะ ใครสะดุดคนหนึ่ง ถ้าหน้ารอดหลังก็รอด สะดุดคนก็คือ
เรียบร้อย
ลงมู
จูงอย่างเดียว
ใช่ครับ จริงมันก็เลี้ยงนึ่งอยู่แล้วล่ะ
นี่ลายใหม่พี่
ลายใหม่ลายใหม่ครับ เปิดให้เร้าใจกว่าเดิม
เปิดให้เราใจกว่าเดิม นุ่มนุ่มเลย โป่งลวก
โอ้
มาแล้ว มันแก้
โอ้ ขอเลิกนี่หลายการนะ
แก้เฮ้
แน่น
มันคือแล้วมันจุดจะนี่ค่ะ
ยึด เป็นยังเป็นยัง
ได้อยู่ข้างในอยู่ข้างใน มันลายใหม่ล่ะ
เป็นยังเป็นยัง
แค่ลองนะ นี่แค่ลองนี่
ม่วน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  ดึงบอกไง ก่อนวันแข่งฝนลงให้หน่อยนะเหมาะ ที่นี่นะมันดึงจูงกันเป็นสนั่นอ่ะ
ขออย่างวันนั้นนะพี่ ขออย่างนะขอแบบหล่อๆนะพี่ เดี๋ยวขอเรื่องหล่อได้เนาะ
ฮะ
เดี๋ยวขอเรื่องหล่อได้เนาะ
วันศุกร์เนาะ วันศุกร์มาฝนเปลี่ยนฤดูมาพอดีเนาะ ความกดอากาศสูง ปกคลุมไม่เนาะ
มันเชิงเลย
ฝนปลายฝนต้นหนาวลงแห่นะไอ้ยา
โอเคก็
อ๋อ
ที่ไหนเนี่ย
มาขึ้นเห โอ้ ไอ้ อัดเท่า มันจะธรรมดาเนี่ยขึ้นนี่นั่นน่ะ โอ้ โอ้โห จริงอ่ะ โอ้โห ไฮไลท์อย่างใดต้องเอามาให้ช่างภาพ ถ่ายรูปตัดนี่ หอ